ธรรมชาติน่ายล ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดตากด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานกศน.จังหวัดตากได้ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบาย ยุทธศาสตร์ ตามจุดเน้นสำคัญที่รัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน.และจังหวัดตากกำหนด ตลอดจนการดำเนินงานตามจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หลักการ กศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ มีภารกิจในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจหลักตามแผนพัฒนาประเทศ นโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน เก้า แห่งประกอบด้วย กศน.อำเภอเมืองตาก บ้านตาก สามเงา วังเจ้า แม่สอด แม่ระมาด ท่าสองยาง พบพระ และอุ้มผาง และมีกศน.ตำบลจำนวน หกสิบสาม แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน สิบสาม แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่ง และห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีจำนวน สอง แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน เจ็ด แห่ง มีบุคลากร สี่ร้อยสี่ คน เป็นข้าราชการจำนวน แปดสิบหก คน ลูกจ้างประจำ เจ็ด คน พนักงานราชการ สองร้อยสี่สิบหก คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน หกสิบห้า คน สำนักงานกศน.จังหวัดตาก ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง หก ด้าน ดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย สร้างความปลอดภัยในหน่วยงานสถานศึกษา และป้องกันจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบต่างๆ ผ่านกิจกรรม ไวโซน กศน.ปลอดภัย ไร้สารเสพติด เน้นแนวทางการปฏิบัติภายใต้หลักการ สาม ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาทักษะดิจิทัลสำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัยเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมดิจิทัลในโลกยุคใหม่ เสริมสร้างความมั่นคง การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้สถานศึกษานำผลการทดสอบการศึกษาแห่งชาติ เอ็น เน็ต ไปใช้วางแผนพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน และยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน และสร้างอาสาสมัครกศน.เพื่อเป็นเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สาม การสร้างโอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย โดยส่งเสริมให้สถานศึกษาพัฒนาข้อมูลระบบสารสนเทศของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรายบุคคล เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลประกอบการส่งต่อผู้เรียน และการค้นหาเด็กตกหล่นและออกกลางคัน ผ่านโครงการ พาน้องกลับมาเรียน และกศน.ปักหมุด วางแผนทางเลือกทางการศึกษาและการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับผู้เรียน กลุ่มเป้าหมายพิเศษ และกลุ่มเปราะบาง ในการเข้าถึงการศึกษา การเรียนรู้ และการฝึกอาชีพอย่างเท่าเทียม และพัฒนาทักษะฝีมือ พัฒนาการทางร่างกายและจิตใจ กลุ่มผู้สูงอายุให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ สามารถดำเนินชีวิตได้เต็มตามศักยภาพ โดยเน้นการดำเนินกิจกรรมใน สี่ มิติได้แก่ ด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยี สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน พัฒนาหลักสูตรอาชีพที่เน้น New Skill Up Skill และ Reskill ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน อาชีพบริบทพื้นที่และความสนใจ พร้อมทั้งสร้างช่องทางอาชีพในรูปแบบที่ความหลากหลายของกลุ่มเป้าหมายเช่น ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ความต้องการของตลาดแรงงาน ยกระดับผลิตภัณฑ์ สินค้าบริการ จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่เน้นส่งเสริมความรู้ สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของตลาดต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม พัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน ตลอดจนเพิ่มช่องทางประชาสัมพันธ์ และช่องทางการจำหน่าย ห้า การพัฒนาบุคลากร ได้ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการตามหลักเกณฑ์การประเมินวิทยฐานะแนวใหม่ Performance Appraisal พี เอ โดยใช้ระบบการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ระบบ Digital Performance Appraisal ดี พี เอ และพัฒนาครูให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมการจัดกิจกรรมด้านการแข่งขันกีฬาในระดับอำเภอ ระดับภาค และระดับประเทศ หก การพัฒนาระบบราชการ การบริหารจัดการ และการบริการภาครัฐ ส่งเสริมให้มีการปรับปรุงระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษา เพื่อการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เช่น ฐานข้อมูลศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง และฐานข้อมูลการรายงานผลการดำเนินงาน ด้านการประกันคุณภาพภายใน และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม สำนักงานกศน.จังหวัดตาก ได้น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทุกโครงการ หรือโครงการอันเกี่ยวเนื่องจากราชวงศ์ และพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดตาก มีสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยภูเขา ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก ได้แก่ อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด อำเภอท่าสองยาง อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง ซึ่งสภาพการตั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชุมชน หมู่บ้าน หย่อมบ้านจะตั้งอยู่บนภูเขาสูง ติดชายแดนมีความห่างไกลทุรกันดาร สำนักงานกศน.จังหวัดตากได้ดำเนินการและนำแนวทางการบริหารงาน การจัดการศึกษาเพื่อปวงชนบนพื้นที่สูง โดยศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ เป็นสถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการจัดการศึกษาเรียนรู้ ซึ่งมีศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง เป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษา และกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในหมู่บ้านและชุมชน ภายใต้การมีส่วนร่วมของหมู่บ้าน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนหรือครูสสช ประจำศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงแห่งละสองคน ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่ง ทำหน้าที่ประสานงานในการดำเนินการ โดยบูรณาการการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และคนทุกคนในหมู่บ้าน จัดการศึกษาหลักสูตรการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรการส่งเสริมการเรียนเพื่อการรู้หนังสือ โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการฟังพูดภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และได้นำศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง เข้าร่วมโครงการตามพระราชดำริ ตามโครงการในแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพื้นที่จำนวน แปดสิบเก้า แห่ง เพื่อพัฒนาและส่งเสริมเด็กและเยาวชน ให้ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามเป้าหมายโครงการ แปด เป้าหมายหลัก ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ผลการบริหารงานการขับเคลื่อนตามจุดเน้น การดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับเด็กวัยเรียน ที่เรียนในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง มีผู้เรียนสองระดับ รวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน แบ่งออกดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมวัย จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบหก คน สอง ระดับประถมศึกษา จำนวน สามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน การจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับผู้เรียนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สำหรับบุคคลไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทยที่อยู่ในระบบการศึกษา มีสถานศึกษาจัดการศึกษาหนึ่งแห่งได้แก่ กศน.อำเภอแม่สอด และมีผู้เรียนหนึ่งระดับคือ ระดับประถมศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเอ็ด คน การจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับผู้เรียนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป มีผู้เรียน สาม ระดับ ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมทั้งสิ้น ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน ผู้เรียนผู้รับบริการการศึกษาต่อเนื่อง จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน สอง การจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการฟังพูดภาษาไทย เพื่อการสื่อสารสำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูง เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชกระแสให้เน้นส่งเสริมการฟังพูดภาษาไทย เพื่อการสื่อสารเท่านั้น ไม่ต้องมีการสอนเรื่องการอ่าน เขียน ให้สามารถดำรงชีวิตในชุมชนได้อย่างเป็นสุข พร้อมทั้งส่งเสริมและพัฒนากระบวนการทำงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสี่สิบเก้า คน สาม โครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ ด้วยพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยการศึกษาด้อยโอกาส โดยเฉพาะเด็กชาวเขาในพื้นที่สูง ที่มีปัญหาเรื่องความเป็นอยู่ในการได้รับการศึกษาเท่าเทียมกับเด็กคนอื่นๆ โดยปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับจัดสรรเงินทุนการศึกษา โครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ทุน สี่ โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการสร้างป่าสร้างรายได้เป็นโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเร่งฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารที่ถูกทำลายให้สมบูรณ์ดังเดิม โดยดำเนินการไปพร้อมกัน ทางด้านสร้างจิตสำนึกด้วยกระบวนการศึกษาให้แก่ประชาชนร่วมฟื้นฟูป่า เป็นผู้รักษาป่าและอยู่กับป่าอย่างกลมกลืนแบบมีส่วนร่วม รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกลไกขับเคลื่อนงานการดำเนินโครงการ จึงมีหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการสนับสนุน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย สำนักงานกศน.จังหวัดตาก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตากทั้ง เจ็ด อำเภอ มีผู้เข้าร่วมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ในพื้นที่จังหวัดตาก มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน สมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบห้า คน และมีพื้นที่ดำเนินการทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปดจุดห้าสิบ ไร่ สำนักงานกศน.จังหวัดตาก มุ่งมั่นจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อประชาชนชาวจังหวัดตาก ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะอยู่เมืองหรืออยู่ป่า ก็ได้รับการศึกษาที่เท่าเทียม